ฉากที่ 800 เทคที่ 50 ซีนที่ 8,000 เริ่ม 5 4 3 2อ้าวเต้นเต้นทำไมอ่ะเต้นทำไม เปิดคลังสารดีวันนี้คุณผู้ชมเคยดูหนังอินเดียกันไหมคะ ส่วนใหญ่จิมเชื่อว่าต้องเคยเห็นฉากเต้นอย่างแน่นอน วันนี้จะพามาหาคำตอบว่าทำไมในหนังอินเดียเขาจึงต้องมีฉากเต้นกันด้วย จริงๆ แล้วภาพยนตร์อินเดียไม่ได้มีฉากเต้นทุกเรื่องนะคุณผู้ชม แต่ส่วนใหญ่ภาพยนตร์ที่เขาสำเร็จแล้วก็ขึ้นหิ้งเนี่ยมักจะมีฉากเต้นนั่นเองค่ะ โดยเราได้ทำการวิเคราะห์มาเป็นข้อๆดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ คนอินเดียเนี่ยชอบการเต้นและชอบฟังเพลงเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณนะคะแล้วก็วัฒนธรรมที่น่าแปลกก็คือในอินเดียไม่ค่อยมีงานคอนเสิร์ตใหญ่ๆค่ะ หรือหากมีก็ค่าตั๋วแพงมากๆเลย ซึ่งสวนทางกับค่าครองชีพของเขา จึงทำให้มีการฟังเพลงในโรงภาพยนตร์แทน หรือว่าดูในละครแทนนั่นเองค่ะ ข้อ2นะคะสะท้อนอารมณ์ได้ดีกว่าค่ะ ในยุคเริ่มต้นของภาพยนตร์ในประเทศอินเดียนะคะ เพลงและก็ท่าเต้นถูกนำไปใช้ในการแสดงความรู้สึกในบทที่จะพูด หรือการแสดงไม่สามารถทำได้ การแสดงความรักด้วยบทเพลงเนี่ยมักจะสวยงามนะคุณผู้ชม และท่วงทำนองที่ติดหู จึงเป็นมรดกตกทอดมาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง ข้อที่ 3 ผู้ชมต้องการชมสิ่งที่พวกเขาใฝ่ฝัน มีผู้ชมบางส่วนที่ต้องการใช้ภาพยนตร์ในการหลบหนีความจริงอันโหดร้ายของชีวิตค่ะ พวกเขามีความฝันที่อยากจะประสบความสำเร็จ ซึ่งดนตรีและการเต้นเนี่ยเป็นหนึ่งในเส้นทางที่จะนำพาจินตนาการของผู้ชมไปยังฝันของพวกเขาได้อย่างง่ายๆเลยคุณผู้ชม ข้อที่ 4 ค่ะเรื่องของธุรกิจโอ้โห อันนี้ชัดเจนมากๆค่ะ เพราะว่าภาพยนตร์ของอินเดียส่วนใหญ่ไม่ได้ขายแค่ในส่วนของภาพยนตร์เท่านั้น แต่ยังมีอัลบั้มเพลงขายคู่ด้วยกันนะครับคุณผู้ชม ซึ่งหนังต่างๆนะคะดังๆ บางเรื่องสามารถเข้าฉายในโรงได้นานเกือบปีเลยทีเดียวค่ะทำให้สินค้าเหล่านี้สามารถทำเงินได้ต่อเนื่องอย่างสบายๆเลยและสุดท้ายค่ะ เรื่องของการใช้เพลงเพื่อกลบข้อด้อยของบทภาพยนตร์ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะความยาวของภาพยนตร์อินเดียเฉลี่ยจะอยู่ที่ 120-150 นาที เทียบกับหนังฮอลลีวูดที่มีความยาวเพียงแค่ 90 นาทีนะคะ ถือว่ายาวกว่ามากเลยคุณผู้ชม กว่าจะเขียนบทให้ลื่นไหลในระยะเวลาที่ยาวขนาดนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากค่ะ ดังนั้นการใส่ฉากเต้นเข้ามาจะช่วยยืดระยะเวลานะคะของตัวหนังออกไปได้อย่างกลมกล่อมค่ะ หรือต่อให้หนังไม่สนุกเลยสักนิด แต่มีฉากเต้นที่ดี มีเพลงที่เลิศนะคะ ก็ยังสามารถดึงดูดผู้ชมได้เป็นอย่างดีนี่ก็คือเรื่องที่เรารวบรวมมาให้เกี่ยวกับว่าทำไมต้องมีการเต้นในหนังอินเดีย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องสารคดีมีชีวิต